สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านเลยนะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับผมหรือว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นเอง วันนี้วันดี เรามาติดตามข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ขอเหมือนเดิมขอกำลังใจเป็นคนละหนึ่ง subscribe นะครับ กดให้กันด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่กดนะ กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับผม แล้วก็ฝากทางด้านของกระเบนเน็บด้วยนะครับ ใครปวดหลังปวดเข่าปวดเอวครับ ติดต่อไปสั่งซื้อกระเบนเน็บตามช่องทางในภาพได้เลยนะครับผม มี Facebook มี ไลน์ แอดและเบอร์โทรศัพท์ครับ มาเริ่มต้นด้วยสถิติสุดเทพของแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่ควรจะถูกพูดถึงก็คือการเอาชนะลูกกลางอากาศนั่นเองนะครับ ฤดูกาลนี้แม็กควายมีตัวเลขการโหม่งเอาชนะกลางอากาศได้ถึง แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแล้วซึ่งนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จอมโขกอย่างโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับเล่นไม่ออกเลยในเกมที่แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันแล้วแล้วก็สามารถชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผม คนที่ทำได้เท่าแม็กควายนะครับจนถึงตอนนี้ก็มีแค่คูดซูมาของเชลซีเท่านั้นนะครับผมที่ช่วงนี้ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันเนาะ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำได้นะครับรองลงมาก็เป็นเนี่ยครับตามกราฟเลยมี รูเบน ดิอาสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจมส์ทาคอฟสกี้ครับของเบอร์ลี่ แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซมี่อาจายีของเวสต์บรอมนะครับ แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว ส่วนสำคัญนะครับในการป้องกันลูกกลางอากาศเนี่ยทำให้แมนยูไม่เสียประตูเพิ่มเติมใครจะบอกว่าแม็กควายเล่นไม่ได้เรื่องอาจจะต้องลดอคติลงหน่อยนะครับคิดใหม่นะผมว่าเขาก็สำคัญกับเราแล้วก็ลูก สุดท้ายที่เราได้ในเกมกับเอเวอร์ตันเขาก็เป็นคนตัดบอลออกมาให้กับบรูโน่ด้วยนะครับนะอ่ะแต่ว่าข่าวร้ายสำหรับแฟนผีในวันนี้ครับแน่นอนก็คือเรื่องของลุคชอครับผลสแกนอาการบาดเจ็บของลุคชอ มีการแถลงยืนยันออกมาแล้วนะครับจากเว็บไซต์ทางการของสโมสร เว็บไซต์ทางการของเราครับแถลงว่าลุคชอที่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมล่าสุดเนี่ยจะต้องพักรักษาอาการประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะครับหมดสิทธิ์ใช้งานเกือบเดือนครับผมนั่นหมายความว่าน่าจะพลาดเกมลงสนามพบกับเวสต์บรอมนะครับเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมรวมไปถึงเกม ยู ซี แอล กับอีกสามทีมด้วยนะครับคือช่วงนี้บอลมันเตะถี่นะครับก็คือพอพลาดเดือนเดียวเนี่ยก็พลาดหลายเกมสุดๆเลยยังโชคดีที่ว่ามีเบรกทีมชาติมาคั่นกลางไม่งั้นจะเบรกจะพักนานกว่านี้นะครับ ก็ต้องมาฝากความหวังเอาไว้กับแบ็กสำรองนะครับอย่างเช่นพวกอเล็กซ์เตลิสแบรนดอนวิลเลียมส์นะครับแล้วก็อักเซลโตเซเบ้ที่ก็เล่นได้เหมือนกันนะตำแหน่งแบ็กแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบปรี๊ดปราดเท่ากับตัวรุกสองคนอย่างเตลิสแล้วก็วิลเลียมส์นะครับ ส่วนกรณีของมาคัสแรชฟอร์ดกับลินเดเลิฟยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับว่าเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนเนาะแรชฟอร์ดเจ็บไหล่นะครับทางด้านของลินเดเลิฟเจ็บหลังแต่เดี๋ยวเราน่าจะทราบข้อมูลจากฝั่งทีมชาติแทนนะครับเพราะสองเนี่ยจะไปรายงานตัวทีมชาติแล้วแรชฟอร์ดติดของอังกฤษแล้วก็ลินเดเลิฟติดของสวีเดนนะครับ มาดูเรื่องของการซื้อขายกันบ้างครับ วันนี้ทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์ออกบทวิเคราะห์ออกมาครับ บอกว่าถึงแมนยูจะพับแผนล่าตัวแจ็คกรีลิชไปแล้วในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็มองข้ามไม่ได้ครับว่าแผนนี้อาจจะถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้งในอนาคตนะครับ สื่อเขาบอกว่าณตอนนี้ที่ฟันเดอร์เบกเข้ามาก็ยังไม่สามารถสร้าง Impact แบบเต็มที่ได้กับทีมนะครับ หรือว่า ยังไม่ได้เป็นตัวแทนที่เป๊ะปังของกรีลิชนะครับ คือตอนแรกอยากได้กรีลิชแต่พอเอาฟันเดอร์เบกเข้ามาก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่ใช่มิดฟิลด์สไตล์ talisman หรือว่าตัวเปลี่ยนเกมเหมือนกับกรีลิชที่ทำได้กับแอสตันวิลล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ากรีลิชเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับทำทุกอย่างเป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็มีส่วนกับประตูเยอะมากๆ หรือแม้กระทั่งกับบรูโน่แฟร์นันด์สฟันเดอร์เบกก็ยังเบียดไม่ได้นะฮะ ซึ่งโอเค ตอนนี้แมนยูกองกลางเยอะนะครับ ตัวรุกก็เยอะแล้ว อาจจะยังไม่ต้องซื้อคนใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้นะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้าเกิดในอนาคตป็อกบากับมาต้าหมดสัญญาลงนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกรีลิชก็อาจจะกลับมาอยู่ในเรดาร์ของแมนยูอีกครั้งก็ได้นะครับ เพราะก็ติดตามมาตลอด โซชาก็ชื่นชอบนะครับ แล้วยิ่งพอแกต่อสัญญากับแอสตันวิลล่าต่อไปเนี่ย ผลงานก็เฟื่องฟูครับ ทำได้ดีมากๆนะฮะ มีส่วนกับเกมเยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของสื่อนะครับ ซึ่งผมแอบคิดว่ามันก็เหมือนจะสบประมาทฟานเดอร์เบกไปนิดนึงอ่ะ ไว้ดูนักเตะลงสนามแบบยาวๆก่อนก็ได้นะครับ มันเพิ่งจะมาน่าจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้นะครับผม แต่ส่วนของกรีลิชเข้าใจว่าข่าวมันขายได้เนาะ นักเตะกำลังฟอร์มดี แมนยูก็ต้องการมาตลอด นะครับ มี character ชัดเจน ก็อาจจะอยากได้ในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ขอ ขอฝากความหวังไว้กับตัวที่เรามีก่อนนะครับ ฟานเดอร์เบกผมยังไว้ใจอยู่นะกรีลิชไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่อ่ะสื่อเขาเขียนมาก็เลยเอาหยิบมาฝากให้ได้ฟังกันนะครับ แต่มีข่าวหนึ่งที่บ้วมออกมาเลยครับวันนี้แบบไม่สนใจใครนะฮะ ก็คือการรายงานของสื่อในสเปนอย่างโตโดฟิชาเคสครับ ที่บอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมรอรับฮาคานชาลาโนกลูจากเอซีมิลานได้เลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ Intend to close signing แล้วนะครับ โดยชาลาโนกลูครับจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในซัมเมอร์หน้า เรื่องนี้ผมเคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าตกลงสัญญาใหม่กับต้นสังกัดเอซีมิลานไม่ลงตัวนะฮะ ทำให้แมนยูสามารถใช้โอกาสนี้เข้าไปติดจ่อเซ็นล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคมนะครับ ตามกฎบอสแมนนะล่วงหน้า หก เดือน ซึ่งสื่อก็บอกว่านักเตะค่อนข้างจะพอใจกับข้อเสนอของแมนยูที่แอบหยอดๆเข้าไปแล้วด้วยนะครับ ก็คือสัญญายาว สี่ ปีด้วยกัน พร้อมกับค่าเหนื่อยมูลค่าตามที่นักเตะเขาต้องการนะครับ ก็สาเหตุที่ชาลาโนกลูยังต่อสัญญาใหม่กับมิลานไม่ได้เพราะว่าค่าเหนื่อยนั่นแหละเขาขอเบิ้ลไปนะครับ มิลานจ่ายไม่ไหวก็เลยอ่ะเดี๋ยวรอหมดสัญญาแล้วค่อยย้าย แต่อันนี้ผมว่า มันดูฉูดฉาดไปหน่อยอะนะฮะ แล้วโตโดฟิชาเคสก็ไม่ได้สื่อใหญ่ที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับผม ก็ยังเป็นผมว่าเป็นข่าวลืออยู่นะครับ เอามาตอนนี้เอามาเลยผมว่าก็ยังเบียดบรูโน่ยังต้องมาแข่งกับฟันเดอร์เบกพวกนี้อยู่นะครับ ผมป็อกบาก็ยังเป็นสำรองอยู่ ไม่มีเหตุผลจะต้องเอาชาลาโนกลูมาเบียดตำแหน่งในตอนนี้ครับ ค่าเหนื่อยก็ไม่ถูกนะ ว่าขณะเดียวกันครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวของมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดิอุสบุตรคุกกี้รันนะครับ อี เอส พี เอ็น ครับรายงานบอกว่าลินการ์ดได้ทำการแยกทางกับมิโนไรโอล่าแล้วนะครับโดยเดี๋ยวจะให้คนในครอบครัวมาเป็นเอเย่นคนใหม่ให้ ลินการ์ดเพิ่งจะร่วมงานกับไรโอล่ามาได้แค่ประมาณเกือบปีนะครับโดยตอนนี้แยกทางกันแล้วแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับคือไม่ได้แตกหักกันแค่ว่าเป็นการเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นเรื่องราวภายในที่เขาเกิดขึ้น ในส่วนของสัญญาลินการ์ดนะครับจะมีอยู่กับแมนยูถึงซัมเมอร์หน้าแต่ว่าก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีเหมือนนักเตะคนอื่นๆนะครับ ซึ่งกับการที่มีเอเย่นใหม่ครั้งนี้ก็น่าจะทำให้ทิศทางในอนาคตสามารถเปลี่ยนไปได้ เรโอล่าเนี่ย ก็เหมือนว่าจะพยายามผลักดันออกนะครับไม่ชอบแมนยูมีปัญหากับโซชานู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถ้าเกิดมีเอเย่นคนใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนไหมไหมอยู่กับแมนยูต่อไปหรืออะไรยังไงนะครับแต่ดูทรงแล้วอ่ะผมว่าแมนยูก็น่าจะคงพยายาม รีบขายทำเงินนะฮะก่อนที่สัญญาจะหมดแล้วต้องเซ็นเอ่อขายฟรีเอาทำเงินก่อนดีกว่าอาจจะไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายมากตามฟอร์มนะครับตามอาการบาดเจ็บแต่ก็ยังเป็นเงินเข้ามาก็ยังดีกว่า แล้วนักเตะก็อาจจะต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับลินการ์ดก็อายุไม่ใช่แบบยี่สิบต้นๆแล้วเนี่ย อาจจะต้องการโอกาสและอย่างเช่นพวก รอสบัคลีย์อย่างเงี้ยนะครับอยู่กับเชลซีไม่ค่อยได้ลงแต่พอไปอยู่แอสตันวิลล่า ก็แสดงให้เห็นว่าผลงานยังดีอยู่นะครับเล่นได้นะอย่างเนี้ยลินการ์ดอาจจะมองเห็นเพื่อนเหมือนกันก็ต้องเบียดตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ตัวรุกทีมชาติเยอะมากเซาเกตถ้าจะมองข้ามลินการ์ดไปเลยนะฮะ แต่ที่สำคัญครับต้องเรียกฟิตให้ได้ก่อนนะตอนนี้เจ็บอยู่นะครับพลาดไปเจ็ดเกมแล้วนะรีบกลับมาได้ให้ทันก็จะได้เห็นฟอร์มกันหลังจากนี้นะครับ มาปิดท้ายด้วยเรื่องของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับผมที่โอ้โหตอนนี้ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องซึ่งล่าสุดครับก็มีการติดโผด้วยนะครับบรูโน่ติดโผเป็นหนึ่งในยี่สิบห้านักเตะที่ดีที่สุดในโลกประจำปีนี้นะครับก็รางวัลนี้คือ Goal ห้าสิบ นะครับจัดโดยเว็บไซต์ โก ดอท คอม นั่นเองครับก็เปิดโหวตให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาโหวตว่าใครเป็นนักเตะที่ผลงานโดดเด่นที่สุดประจำปีที่ผ่านมานะครับซึ่งบรูโน่ก็ติดเข้ามาตามภาพครับเป็นอันดับที่ยี่สิบสองจากยี่สิบห้านะครับ เรามาดูกันหน่อยว่าใครติดเข้ามาบ้างแล้วบรูโน่เนี่ยติดเข้าไปท่ามกลางใครนะครับ อันดับยี่เอ่อยี่สิบสามเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เอ่อยี่สิบสี่เป็นจาดอนซันโช แล้วก็ยี่สิบห้าเป็นทางด้านของเปาโลดิบาร่าเอามาดูเบอร์หนึ่งเลยนะครับเนี่ยเรียงมาเรื่อยๆมีทุกคนเนี่ยที่ฟอร์มดีๆลูกากูก็ติดนะครับ เทรนต์พวกนี้รามอสแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของเขาทำกราฟิกสวยมากนะไปตามดูกันได้นะครับถ้าอยากจะเห็นทุก list อันดับหนึ่งเป็น นี่ครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับก็ไม่แปลกเพราะว่าถ้าเกิดบัลลงดอร์ยังมีอยู่ในปีนี้ไม่ได้ถูกปิดไปด้วยโควิดเนี่ย เขาต้องเป็นนักเตะบัลลงดอร์แน่นอนนะครับผลงานทุกอย่างคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกถล่มทลายครับทำได้ดีมากๆก็เหมาะสมเป็นเบอร์หนึ่งแต่ว่าอ่ะบรูโน่นะ แจ้งเกิดกับแมนยูหนึ่งปีแล้วก็ทำผลงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับรอลุ้นกันว่าอนาคตจะไต่อันดับขึ้นมาอยู่อันดับเท่าไหร่นะฮะก็ต้องโชว์ฟอร์มแบบนี้ให้ได้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ นี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูกับวันนี้นะฝากกันประมาณนี้ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยครับกด subscribe ให้กันนะครับมีเพจ Instagram ติดตามกันได้รวมไปถึงทางด้านของกระเบนเหน็บนะครับฝากสปอนเซอร์เอาไว้ด้วยนะครับปวดหลังปวดเข่าปวดเอวต้องการยาคลายกล้ามเนื้อก็ติดต่อไปสั่งซื้อกระเบนเหน็บได้เลยนะครับช่องทางในภาพมี Facebook มี ไลน์ แอดและเบอร์โทรศัพท์ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับก็วันพรุ่งนี้นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์จะไม่มีสรุปข่าวเช้านะครับเพราะผมขออนุญาตลาไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะยังไม่มีเนาะเดี๋ยวมารอดูว่าวันอาทิตย์จะกลับมาไหมนะครับผมดูสภาพร่างกายก่อนนะครับก็ฝากเอาไว้นะจะได้ไม่ตกใจว่าเอ้ยกันโตน่ามันหายไปไหนวะก็ไปพักผ่อนนะครับโอเคไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ที่สยามสปอร์ต halftime ช่วงกลางวันครับตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ